ก่งเลย
ก็ชุบก็เก่งไง
ไม่ บอกว่าเราบุญคุณไม่เก่งบอกน้องเขาเก่ง
พี่ยังไม่ได้พูดเลยว่าน้องพูดไม่เก่งแต่พี่บอกว่า ชุบก็เก่งถ้าชุบ สระผมเองเป็นเหมือนเขาไง
แต่พี่พิมบอกว่าเขาเก่งแหละ แต่แล้วไม่แต่ไม่บอกว่าเราไม่เคยสู้เขาไม่ได้หรอกเขาเขาสระเก่งกว่า
พี่ไม่ได้บอกเลยว่าสู้ไม่ได้พี่บอกเขาสระเก่งจริงๆอ่ะก็เขาสระผมเก่งจริงๆอ่ะ
ทำไมไม่ยอมรับความจริงอะลูก ผมเข้าตา
ก็ไม่มีมามาพี่พิมเขาบอกว่า เขาเก่ง
ไม่เป็นไรเขาเก่ง
แต่เขาบอกว่าน้องมันไม่เก่งเลยเขาไม่เก่ง
ไม่กล้าสระเขาสระอย่างเงี้ยแบบอยู่ข้างๆกันเขาสระอย่างเงี้ยเลยเงยหัวอย่างเงี้ย ชุบนี่ ไม่กลัวกลัวไปหมด
แล้วไงต่อคะ
แต่ไม่
แต่ถ้าชุบฝึกอ่ะฟุบชุบฝึกอีกนิดนึงชุบก็จะทำได้แบบเขาแล้วชุบก็จะเก่ง
แล้วให้ทำยังไงอะน้องน้องกลัวน้ำ น้องเป็นแมว
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ ได้เป็นสาวแล้วกูแล้ว
เดี๋ยวค่อยฝึกใหม่
เฉย
เดี๋ยวค่อยฝึกใหม่ดิ
อ๋อ
ค่อยฝึกใหม่
ไม่ใช่แล้วมันไม่ชอบสระผมแล้ว
เอ้า
อะไรวะ
ก็จะได้สระอนาคตไงอีกหน่อยก็ต้องสระเองได้ดิ
ตอนโตขึ้นก็สระไม่เป็น
จะสระไม่เป็นตลอดไปเลยเหรอ อย่างนี้ก็จะเก่งไหม